ปิ่นศรีอยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนคือจังอาชีพอื่นบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมสิพาไปสัมภาษณ์ เป็นทั้งนักร้องทั้งหัวหน้าแดนเซอร์ ปัจจุบันกำลังศึกษาเราเรียน เป็นคนที่มีความสามารถครับเป็นน้องสาวของผมครับ นักร้องสาวแดนเซอร์สาว น้ำหนัก 40 กิโล หุ่นเพี้ยว หนาเรียวผู้งาม สูง 180 เดี๋ยวพาพี่น้องมาสัมผัสนำกันครับ เอ้ามันไปใส่ล่ะ โอ้
สวัสดีค่ะ
อีอ้วนเลยแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปิ่นศรีค่ะ
ปิ่นศรีอยู่ในวงการอยู่กับอ้ายมาจักปีแล้ว
ปีนี้เขาปีที่4ละค่ะ
ปีที่ 4แล้ว
ค่ะ
อยู่ตั้งแต่อยู่ม.6
ค่ะ
ตั้งแต่น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้น
ตั้งแต่น้ำหนักประมาณ50กว่าค่ะ
ตอนนี้เด้
ตอนนี้ก็50จ้า
อ้ายอยากถามความรู้สึกว่าปิ่นศรีอยู่กับอ้ายปิ่นศรีมีความสุขบ่อ้าย support ดีบ่ดูแลดีบ่อ้าย take care น้องอ้ายเลี้ยงน้องดีบ่เอาไอ้พี่สี
ให้บอกความจริงบอก
แม่นเอาสู้พี่น้องมาฟังเบิ่งเบิ่ง
บอกความจริงมันบ่ค่ะ ค่ะสำหรับการอยู่กับไอเจนะคะก็ดูแลดีค่ะ ดุจญาติมิตรค่ะ
มึงกัดแขววะนี่
บ่
เออ
ดูแลดีดุจญาติมิตร ไปไส้ไปน้ำตลอดเฮ็ดแนวกินสู่กินดีดีแต่ว่าหังเข้มไปจักหน่อย
เออ เออ
จบอันฤดูกาลนี้ยายมันไปตรวจโรคไตอยู่พี่น้อง
ครับ ปิ่นศรีสิอยู่กับอ้ายจักปีอยู่จนว่าอ้ายเซาลำบ่
มืออื่นเนี่ยล่ะ มืออื่นเนี่ยสิออก ลาเลียนค่ะกะยูไปจะกว่าพุ่นราคาเจ้าก็สิอ้วนค่ะเต้นบ่ได้พุ่นละ
ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ไสพี่น้องยังรู้จัก
ตอนนี้ค่ะเรียนอยู่ราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะคณะครุศาสตร์สาขาการประถมศึกษาค่ะ
อ๋อ ปีไหนแล้ว
ปี4ค่ะ
สาวคู่ตอนนี้
แมน
ปีนี้จบบ่
บ่ทันได้จบอีกปีหน้าปีหน้าจบแท้
เออปีหน้าปีหน้าปีหน้า ทั้งเรียนแล้วก็ทั้งทำงานไปด้วย
ค่ะ
ตลอดระยะเวลา4 ปีรู้สึกเหนื่อยล้าบ่
กะเมื่อยกะเมื่อยอยู่ค่ะแต่ว่ากะแนวเฮามักมันก็เลยบ่ค่อยเมื่อยปานใด
เออ เข้าใจเข้าใจ แล้ววันนี้พ่อแม่ภูมิใจพ่อแม่นี่รู้สึกไหนนี่บางคนนี่ไอ้ไปถามเขานี่ เขาบอกว่าพ่อแม่เขานี่ คิดหลายลูกเต้านี่ไปเต้นไปดีดอาชีพเต้นกินลำกินรับบ่ได้เด้แล้วปิ่นศรีรู้สึกยังไง
ค่ะ ตอนแรกพ่อกับแม่ก็รับบ่ได้ค่ะตัวไปฟ้อนบุ้งไฟซุมื้อซุมื้อกลับมาแต่งหน้าต่อมื้อนึงไปเต้นอยู่บัดพ่อกับแม่มาเบิ่งอยู่หน้าหันหน้าลาเลย
เออ เออตี
นั่นตั้งแต่นั้นมาก็บ่ได้ขอเงินพ่อกับแม่พ่อกับแม่ซุมื้อก็ภูมิใจค่ะเพิ่นก็เศร้าว่าพอตอนนี้หาเงินมาก็ให้น้องใส่นำค่ะมีน้องชายผู้หนึงค่ะ
เออ น้องชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
ตีอ๋อ
ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย
ว่านี่ไอ้ถาม
ค่ะ
ตอนนี้เขาเป็นอาชีพศิลปินหมอลำหรือแดนเซอร์นี่ปิ่นศรีอยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนคือจังอาชีพอื่นบ่
อยากมีแฟนบ่ค่ะก็บ่อยากมีหรอกค่ะ อยู่ผู้เดียวสำบายใจกว่าค่ะ
เออ เราไปเจอคนมากมาย
ค่ะ
แต่เขามีความรัก คนที่มารักเราต้องเข้าใจเรานะต้องรับในตัวปิ่นศรีปิ่นศรีไม่ได้เป็นบ้าเด้พี่น้องปิ่นศรีไม่ได้เป็นขี้เหล้าทำทาเมาซื่อ
แม่นค่ะทำทา
เออ
ถ้าเมาไอเจบอกให้เฮ็ดว่าทำท่าเมากับเมา
หน้าคือแดงเด้อ ห้อยปานดำบ่หรือห้อยปานแดง
ลำเลียงปูสาถาเอาเงิน
มากับแฟนบ่นี่
ยังไง ไอ้เธอ เอาไม่ควาย
แล้วตอนนี้นี่รู้สึกจังไดตอนนี้รู้สึกจังไดที่ บ่ว่าจะเป็นแฟนครับ แฟนเพลงของไอให้การตอบรับ แล้วก็ให้กำลังใจปิ่นศรีเท่าๆกับไอเด้เท่าๆไอปิ่นศรีรู้สึกไงฝาก
รู้สึก
พี่น้องเฮา
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็มีแรงใจสู่ต่อในการทำงานเสมอค่ะ
หวังว่าอนาคตข้างหน้านี่ไอ้นี่ที่สอนน้องร้องเพลงที่น้องเป็นนักร้องสิเป็นได้บ่
ก็ ถ้าพี่เจสอนอะไรนะคะ ก็จะน้อมรับคำสอนนะคะ ก็จะเป็นนักร้องที่ดีค่ะ
ไอ้ขออย่างหนึ่งได้บ่
อันนี้ค่ะ
ขอให้มึงลดน้ำหนัก
บอลดบ่มีการลดน้ำหนัก
เดี๋ยว ฝากพี่น้องติดตามเพราะว่าจะเป็นผลงานในฤดูกาลนี้
ค่ะ
หรือว่าฤดูกาลหน้า นะฤดูกาลสิมาปิ่นศรีกันอยู่ไอ้เก่าเนาะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
อยู่คือเก่าบ่ให้หนี้ไปใส่น้องสาวสิฝึกให้เก่งเป็นทั้งนักร้องแดนเซอร์ ให้เก่งที่สุด สู่น้ำกันไป จนกว่าสิมีชื่อเสียง แล้วฝากแฟนๆเป็นกำลังใจน้องสาวของผมกับปิ่นศรีสามารถโอนมาลัยออนไลน์ได้ออนไลน์เลขบัญชีอย่างเลขบัญชี
เลขบัญชี 7920243343 กรุงไทย นางสาวอริสราภูสองชั้นค่ะ ผู้ใดจำว่าไดกะ add เฟซมาถามได้เลยค่ะ ปิ่นศรีเพื่อนยังไม่เต็มตอบแชทไวมาก
ถ้ามีโอกาสไปงาน หรือว่าไปให้กำลังใจ สามารถติดตาม Facebook พี่เจบ่าวเจโชคชัย แฟนเพจบ่าวเจโชคชัยนะกดไลค์ช่อง YouTube เจโชคชัยจะติดตามชีวิตปิ่นศรีไปนำนะแล้วก็ Facebook น้องปิ่นศรีนะครับเป็นกำลังใจให้น้องทิ้งท้ายกับพี่น้องขอบคุณพี่น้องก่อน
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ส่งให้น้องปิ่นศรีแล้วก็พี่เจโชคชัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายครับ